โอ้ยวันหยุดทั้งทีคืออะไรอ่ะหยุดเหมือนไม่ได้หยุดอ่ะเหมือนสิ้นใจขาดใจตายของเมื่อวานอ่ะเมื่อวานยังก้งกับเพื่อนอยู่เลยยังกอดคอเบลอยู่เลยวันนี้ทำงานอีกแล้วพี่ดีมเถอะอย่าให้เจอแล้วกัน ตบบ้องหูแม่งเลย พี่ก้าว
เอ้ย วัดต่อฮะ
พี่ก้าวผมเบื่อสุดๆเลยคือ เมื่อวานเราเพิ่งอันนี้ไปไม่เพิ่ง Happy New Year ไปใช่ไหมพอวันนี้ปุ๊บพี่ดีมสั่งงานผมเยอะมากพี่สั่งเหมือนแบบเมื่อวานไม่ได้ happy ไม่ได้กินกงด้วยกันนะพี่เข้าใจไหมแล้วคือผมไม่เหนื่อยนะเว้ยเราอะเราเป็นคนแบบเคลียร์ทีบอะเราเป็นครีเอทีฟอะพี่แล้วตัดต่อคลิปด้วยแล้วพี่ก็ไม่คิดอะไรเลยอะโคตรใจดำอะ CEO เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่า
กูมีข้อเสนออะไร สนใจไหมแต่มึงต้องเป็นหนูทดลองนะ
โอ้ยคำนี้รู้สึกซึมเศร้ากระเด้าสามที อ่ะ ก็ได้พี่เอา
เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะมึงจะเป็นผีแล้วมึงจะบินได้แกล้งคนได้อะไรประมาณนั้นสนใจไหม
คำถามคือว่า กูจะกลับมาร่างเดิมไหม
ได้มียาอันนี้อยู่
ก็เอาเลยสิพี่อยากแกล้งมานานน้องโยเยี่ยวแตกเลยนะพี่ดีมาหลายรอบแล้วดีมก็ดีมเถอะไอ้สัตว์เจอกูวันนี้กูเอาสุด
ไอ้ซอสไม่พร้อมแล้วนะ
พร้อมนะพี่
ไอ้เอ็กอะกล้องอะกล้องหนึ่ง
ใช่ได้เอ้ยเดี๋ยวนึงพี่ดำตอนนึงกล้องดำอ๋อไอ้เหี้ยกูลืมถอดฝากล้อง
เอาเร็วๆเร็วๆ
โอเค
ไอ้แจ็คอะ
พร้อมนะครับ
ออมเสียงพร้อมนะเสียงจากไมค์ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินพี่
โอเคไฟพร้อมนะ โมโมะกับไอคิว
พร้อมพี่
โอเค มาเอาเลยโมโมะ
take ที่4 scene ที่5 slate and action
เอ้ยนั่งไปเฉยก็ทำใส่หัวนู่นนี่นั่นทำเหมือนขับฟอร์มเป็นขับแต่ไม่ได้ขับจริงๆใส่หัวมองไปมองไป cut ก่อนเดี๋ยว ไปเบลไปแต่งหน้าให้ไอ้โนวาไอ้โนวาออกจากรถก่อน เดี๋ยวพวกมึงก็จะได้ไปพักผ่อนแล้วเนี่ยวันสุดท้ายที่ทำงานแล้วเนี่ย
ได้ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
จะได้ไปปีใหม่ย้อนหลังกันเนี่ยโนวาลงมาเลยน้อง
ลงมาก่อนลงมาก่อน
เมื่อคืนแม่งเอวเธอเด้งเลย
ไอ้โมเปลี่ยนมุมกล้องดีไหมมุมนี้มันแปลกๆว่ะ
มุมนี้หรอ ลองเปลี่ยนไป ลองเปลี่ยนก็ได้นะ
เอา
ให้แบบ พอเห็นเป็นแค่ด้านข้างมันก็ดูแปลกๆ
เอากล้องหนึ่งไปตรงแบบใกล้ๆไหมตรงแถวโมโมดีไหมกล้องหนึ่งกล้องที่ไอ้แจ็คถ่ายอยู่อะ
โมโม่เหรอ ประมาณนั้นนะ
มีคนหลับ
อย่าเพิ่งหลับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับ
โอ้ครับครับ
ก็เดี๋ยวไป green screen มันลบได้ไง
ได้
ไอ้แจ็คเอาอันนี้เลย เอาตามทำตามที่โมสั่งเลยเอากล้องไปไว้ตรงใกล้ๆโมโมหน่อย อ้าวมึงตื่นยังเนี่ย
เดม
พี่เมื่อคืนเอลเธอเด้งมันหนักไป เมื่อกี้เพลงมัน dance ไป
ถ่ายตั้งแต่เช้าเลยในฉากยังไม่เสร็จสักทีเนี่ย
โอ้ย
ไอ้นึกว่าเหงื่อหอบแล้วนะ
คราวหน้าก็หาเก้าอี้ให้หนูบ้างก็ได้นะพี่
เออยืนอย่างเงี้ยดีแล้วจะได้สูง
โอ้ไม่รุนแรงละ
กูได้กินตัวไงไม่รู้
ซีนสุดท้ายจะได้พักกันแล้วเนี่ยไอคิวยืนคอยเอ็นไฟเอ็นไฟไปเอ็นไฟมามันจะเหมือนแบบเสาไฟอ่ะ get ป่ะ รถอ่ะมึงเคยเห็นถนนด้วยไหมเสาไฟที่มันแบบเวลามันขับมันจะใส่ไปใส่มา เออมึงพยายามทำให้เหมือนว่ามันแบบเออนั่นแหละเหมือนมันขับจริงๆอ่ะ
พี่เมื่อยแล้วพี่
เออยืนขึ้นไปอีกยืนสูงขึ้นไปอีก
โอ้พี่
กำลังฝันเห็นโมจิ
สูงสูงขึ้นไปอีกเร็วมันจะได้ยินเสียงรถ
โอ้โห
ตกแว่นหลุดเลย
โอ้โหตาย
ใครตี โมเบล แน่
พี่หนูหลับในอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ็ก
ผมยืนเซ็ตกล้องโอ้ย
อ่า
ตีกูทำไม
เออนั่งพื้นก็ได้เนี่ยเออตบหมวกหลุดเลย <laughs> เอาเลยนะ
โอเค take ที่ห้า scene ที่ห้า slate and action
ใส่หน้าไป พูดตามบทเลย
เอาแล้ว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 
แบบเหมือนมึงกำลังหนีอ่ะหนีใครสักคนน่ะแบบเฮ้ยเชี่ยหนีอ่ะ
อ๋อเฮ้ยชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ย โอ้ยรถน้ำมันจะหมดอยู่แล้ว
คัดไม่เอาเอาใหม่ไอ้แจ็คมึงลองขึ้นไปดิ
โอ้ย
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คมึงลองขึ้นไปแทนโนว่าแสดงให้ดูเลยแบบเวลามึงแบบโดนยิงอ่ะมึงโอยโอยแบบที่มึงในซีรีส์ High School นี้มีฮีโร่เลย เอางั้นเลยเหมือนแบบโอยโอยแล้วก็หนีแบบเฮ้ยเอาไงดีวะโอยโอยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เอานะ โมโมเอาเลยน้อง
take ที่เท่าไหร่แล้วนะพี่ที่หกว่ะ
กูก็จำไม่ได้พูด
Take ที่หก scene ที่ห้า slate and action
โอ้ชิบหายแล้ว
โดนยิง
โดนยิงไหมเนี่ย
ปัง
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บ
ปัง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 
ไป อะไรตามไปแล้วนะ
ปังปังอะโอ้ยดิปัง
โอ้ย
ปัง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 
โอ้ย
ปัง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 
อันนี้พี่เล่นแล้วหรือเปล่าเนี่ย
มันก็โอ้ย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 สิ
โอ้ย โอ้ย
คัดเอาลงมาลงมาลงมาเอาแบบนี้แหละไอ้โนว่าแบบนี้เลยได้ไหม
ครับผมได้
ไปเลย
หนูว่าไม่มีใครไหวอะนะ
เออมาไม่พักซีสุดท้ายจะได้เสร็จแล้ว
มาดูข้างล่างหนูก่อน
เออเห็นแล้วนอนไป ไอออมได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ
ชัด
เออหนูว่าหลับแล้วเอาเลยนะ
ไอพี่เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
กล้องผม ไม่มีใครนั่งหลังโนวาใช่ไหม
ไม่มี
เห็นอะไร
ผมเห็นวะ
ปากไม้อีกแล้วปากไม้
เห็นอะไรพี่
ไม่
พี่
เดี๋ยวกูเช็ดฝากล้องก่อน
เมาอ่ะ
อย่าทักพี่
อันนี้ไปดูขอไปหนึ่ง
ไหวไหมนี่
โอ้โหนี่
โอเคได้เมื่อกี้แมลง
บ่นมากเร็วๆจะถ่ายจะเสร็จแล้วโมโมเอาเลยน้อง
โอเคมาเลย
ลุกขึ้นมาโมโมลุกมี energy หน่อยลุก
เอ้ย
สั่งเลย
อ่ะ take ที่7 scene ที่5 slate and action
โอ้ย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 
ยังไม่ทันปั้งเลยเฮียมึงโอ้ยแล้ว เดี๋ยวกูส่งสัญญาณให้ เฮีย cut เอาไหม
ก็ผมรีบอะผมเหนื่อย
เดี๋ยวบิวให้เอาเลยโมโม่สั่งเลย
take ที่8 scene ที่5 slate and action
กำลังขับกำลังหนีเอาไงดีวะ
เอาไงดีวะชิบหายละ
เลี้ยวดีกว่าเลี้ยวดีกว่า
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยว
ปัง
โอ้ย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 
ปัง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
cut ผ่านเฮ้ยได้แล้ว
ที่สุด
ที่สุด
เดี๋ยวไปซับเหงื่อไอ้โนวาดิ
หนูจะหลับแล้วไหนโนว่าโนว่าอยู่ไหน
พี่
หนูไปนอนแล้วพี่สวัสดีค่ะ
ปิดไฟเก็บของก่อนเก็บของก่อน
เดี๋ยว
พี่ผมไปนอนที่ห้องละ
ไม่ได้เก็บของก่อนเร็วๆเอาไฟมาเก็บไว้ข้างหลังทุกอย่างเก็บไปเร็วๆปิดไฟปิดแอร์ด้วย
โอเค
ทุกคนเต็มที่มาก
ของที่ห้องหนูก่อนนะพี่
ได้โอเคขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากขอบใจมากขอบใจมาก
ผมไปนอนแล้วได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ได้มานั่งกงก่อน
พี่
อะไร
เดี๋ยว
ค่อยซื้อเดี๋ยวซื้อให้เก็บไว้ก่อนอะไรเบลอะไร
จะนัดเจอตรงไหนไหมเดี๋ยวหนูไปเก็บของ
เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ก่อนมานั่งคุยกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็แยกย้ายไปต่างจังหวัดตามที่บ้านพวกเองได้ละ
พี่ดีม
ว่าไงครับ
พี่ก้มลง
ก้มลง
อ้าว
เดี๋ยวไปพี่เงยหน้านิดนึง
อ่ะอ๋อตายห่าแล้วมั้งเนี่ยยืนทั้งวันอ่ะ
มันปวดขามากนะหายานวดมันนวดให้หนูเลย
อย่ารีบมานะคะ
จะบ่นตบหมวกแก๊ปหลุดเลยนั่น
อะไรอ่ะเนี่ยพี่ก็ใส่ชุดเดิมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วหนูก็ใส่ชุดเดิมทุกคนก็ใส่ชุดเดิม
ก็พวกมึงเมากันเองอ่ะช่วยไม่ได้
พี่ด้วย
พี่ผมเรื่องจะเล่า
อะไรว่าไง
ตอนที่พี่ซอสตอนถือไมค์อยู่อ่ะ
เออ
จู่ๆเสื้อพี่ซอสจู่ๆก็ตึงไปแบบว่าเหมือนมีคนดึงอ่ะแต่ผมไม่เห็นเขาดึง
ทำไมอะจูโดะ
ไม่
ผมถอดแว่นเลยถอดแว่นเลย
ฮะ
เสื้อไม่ใช่กางเกง
เสื้อ
คือจู่ๆเสื้อ
จูโดแล้วมันถึงเสื้อหรือไงเรา
เอาอาจจะยาวก็ได้ไงไม่ชอบเหรอ
อย่างพี่ซอสหนอนชาเขียวชัดนิ้วก้อยยาว
รัดคอตายได้
โอ้โหรัดคออะไรอะพี่รัดคอมดเหรอ
อยากลองไหม
ใจเย็น
โอ้ยใจเย็น
มีแฟนแล้ว
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมเห็นจริงๆนะ
เพอเจอที่นี่ไม่มีผีถามซอดิมีเราก็สู้กันมันหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะผมทวนก่อนศัตรูแรกไม่เคยไปสองไม่มีนะสามมีเจอบ่อยสามเจอบ่อยสี่นานๆทีห้ายังไม่เจอเพราะยังอยู่แป๊บเดียว
ผีน่ารักที่เนี่ยมันไม่อะไรหรอกเราก็แค่อยู่เฉยๆไป
แน่ใจนะ
ส่วนใหญ่อ๋อที่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาก็น่าจะเป็นหลุดจากแลบพี่ก้าว
ใช่ใช่แรกแรกอาจจะเฮี้ยนแรกๆอาจจะเฮี้ยนแต่อยู่หลังๆก็ชิลละไม่มีอะไรละ
โอเคโอเค
แต่ศัตรูสามนี่เฮี้ยนสุดเจอแทบทุกวันพี่
ผมจะได้ไม่ตกใจไงผมจะได้ไม่ตกใจ
โมใช้งานอีกครั้งหนึ่งไปหยิบโซจูให้เลยน้อง
โอ้โซจูรสอะไรพี่
รสอะไรก็ได้ไอออมไปด้วยไปไอออมไปด้วยไป
พี่ แต่ละคนหมดแรงหมดแล้วนะพี่ปล่อยเขาไปนอนดีกว่าไหม
เออนะพูดกับอยากนั่งชิว
กูเจอภาพหลอนที่กูไม่ไหว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ภาพหลอนอะไรอีกน้องเอ้ยเดี๋ยวก็จะได้พักผ่อนแล้ว
โอ้ยอะไร
เ
เต้นดีกว่า
พี่หนูว่าหนูจะบอกอะไรไว้ก่อนนะว่าถ้าสมมติเจออะไรแปลกๆอย่าทักนะบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ยกูได้แบบ
เจออะไรแปลก
ๆอะไรแบบ
ไปเอาตรงไหน
ใครไม่ปิดประตูดิโอ้ตายแล้วปิดไฟยังเนี่ยพัดลมยังไม่ปิดเลยเนี่ยไปปิดโอ้ย
โอ้อะไรวะ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเข้าไปเรา
ก็เงินเดือนพวกมึงอ่ะก็หักไปอีกอะ
พี่เอารถอะไรพี่
รถ
อะไร
เอาซุปเปอร์คาร์
ไม่
เราไป
รถอะไรกินไหมกินไหมจะ
กินครับกินครับเอามาแจกให้ทุกคนมาแจกให้ทุกคนรถอะไรก็ได้ รถอะไรก็ได้
ไม่กินนะ
รู้ชอบสตรอเบอรี่เอาไปเลย
กินเธอเนี่ยจะไม่ได้เจอกันแล้วเนี่ยเจอกันอีกทีก็อาทิตย์หน้า
ไปหยิบโค้กมาแล้วเมื่อคืน
แล้ว
อันนี้เดียวก็พอแล้วพี่
พี่ทีไปไหนอะพี่
ไอทีว่ะมันอู้งานไปไหนอะคือมันตอนแรกตอนเย็นมันมีคิวถ่ายใช่ไหมพอถ่ายเสร็จปุ๊บมันก็หายไปเลยแทนที่จะมาช่วยกัน
อะไรอะโดดงานเฉย
เพราะไอเนี่ยโมโมจริงๆมันต้องเป็นคนทำ slate ไงโมโมเลยต้องมาทำแทนอ่ะ
เฮ้ยพี่เมื่อกี้กู
เอ็กไม่ตลกเอ็กไม่ตลก
ไม่ใช่ผม ฟังผมเห็นจริง
ไอเอ็กฟังพี่นะจุจุ
เนี่ยไอ้แจ็คมึงผลักกูเหรอ
ฮะ
โมโม
ใช่ซอสเปล่า
ผมนอนอยู่
อะไร
ซอสหรือเปล่า
ไป
อะไร
อะไรอะ
อะไร
พี่ตีผมทำไมพี่
ตีเลยตุ๊บ
เห็นเหมือนผมใช่
เดี๋ยวหนูไปเก็บของด้านบนก่อนนะพี่นะ
ตัวสีอย่าเพิ่งไปอยู่กันก่อนอยู่กันเป็นเกาะกลุ่มเราจะรอด
กลับห้องก่อนนะบายบายโอ้
อะไร
อะไรไหน
กลับบ้านดีกว่า
ตัว
เมื่อกี้ผมเห็นสีมัน
เฮ้ยอยู่กันเป็นกลุ่มก่อนอย่าเพิ่งไปไหนเบลอยู่ไหน
อะไรเนี่ยพี่นี่หนูจะเก็บของจะจัดของด้านบนเนี่ยยังไม่ได้จัดเลยเนี่ย
ไหนด้านไหนอ่ะมันจะอยู่กันก่อนอยู่กันเกาะกลุ่มสิอุ้ยแยกกันก็ตายสิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ก็ไอ้
อะไรของพี่เนี่ยแล้วหนูจะไปจัดของด้านบน
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนฟังก่อนมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ยเนี่ยโมโม
อุ้ย
โมโมเนี่ยแหละมันอยู่ในนั้นแล้วมันหายไปไหนไม่ได้แล้วโมโมไม่
เดี๋ยว
ไหนแล้วอ่ะ
พี่
จัดเลยพี่ไม้พิเศษเอา
ใช่ทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วลุมกระทืบมันเร็วไหม
ไปเลย
ไป อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนล็อกมันล็อกมัน
เอาตีมันตีมัน
เอาดิลุกดิ
ตีมันตีมันหายไปไหนแล้ว
หาย
หายแล้วพี่
หายไปไหนแล้วไล่ตีมันไหนไหนไหนลุมกระทืบลุมกระทืบลุมกระทืบมันลุมกระทืบมัน
หนี
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อะไรเนี่ย
แล้วแล้ว
ลุมกระทืบ
เดี๋ยวเสียงคุณเสียงคุณเดี๋ยว
เหยียบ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 
พี่
อะไร
เดี๋ยว
เสียง
ลมเลยเนี่ย
คุณว่ะเอ้า
เฮ้ยเอาไปดี
เดี๋ยว
ไม่ได้
มึงจะไปไหน
เลย
หนี
ไม่ได้
หนี
พี่
สงกายแค่นี้ไม่ทำไร
อะไรกันเนี่ยหนูเหนื่อยหนูอยากนอน
ไล่กระทืบผีก่อนแป๊บนึงไอ้ก้าวมาจากไหนเนี่ย
ไม่
เฮ้ยอยู่นี่ล็อกมันอ่ะทุกคนหยุดก่อนหยุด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 
อะไรอะไร
หยุด
โอ้โห
คือเสียงมันไม่ใช่ทีไปหน่อยเหรอไอเสียงเนี่ย
ไอสัตว์ระบมหมดแล้วไอ้เหี้ยระบมหมดแล้ว
ไอ้ทีนี่หว่า
ตัวไม่น่าเกลียดขนาดนี้
ก้าวน้องก้าว
ก้าวน้อง
ก้าวน้อง
พี่ก้าวเนี่ยหมวกใน
ก้าวคืออะไร
มัน ไง
เปิดไมค์ยังก้าวเปิดไมค์ดิสก่อน
ไม่ต้องบอกเขา
อ๋อขอโทษลืมเปิดไมค์
เออ
โอเคไอ้นี่คือทีที่โดนสารทดลอง
ไม่เห็นน่ากลัวเลยทำไมไม่ทดลองให้มันดูน่ากลัว
ไม่ใช่โดนสารทดลองเดียวกูโดนกระทืบด้วย
กูบอกแล้วว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
ในพี่บอกว่ามันล่องหนได้ตลอดไงปกติไม่โดนไง
ก็มันแล้วแต่มึง
เอาพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าพวกผมเป็นใครผ่านการเจอผีเป็นร้อยเป็นล้าน
มัน
ปราบผีเป็นพัน
ได้พี่ก้าวบอกมันกลับร่างได้
ที่ไปยืนมุมนู้นไปยืนมุมนู้น
ตรงไหนตรงนี้ไหม
ทุกคนถอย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 
ถอยถอยถอย
ทุกคน
ถอยถอย
ถอยถอย
เดี๋ยวหยิบยากันนะเนี่ยนี่วี
เอ้า
สุดท้ายกลับร่างเดิม
เอา
เอ้ยนกย่างเลยพี่
น้อยนกน้อย
นกน้อย
กูได้กลับร่างเดิมแล้วเว้ยเจอกันทุกคน
เออไปทุกคนแยกย้ายไปไม่มีผีกลับบ้านได้เจอกันครับเจอกัน
พี่ทีนกพี่ทีนก
ครับอะไรนะออกไม้อ่ะเจอกันเจอกันอาทิตย์หน้าเจอกันอาทิตย์หน้าไปไปแยกย้าย
เดี๋ยว
อะไร
พี่ทีนกพี่ทีนก
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
พี่ทีนก
ไปนอนดีกว่าพี่
วาย
นอนนอนนอนแยกย้ายแยกย้ายไปแล้ว
โอเคไปแล้ว
ไอ้จินนั่นมันเป็นใครวะก็เฉยๆนะไม่มีใครหึงน้องอยู่พังงาพี่อยู่กรุงเทพก็ไม่ไกลนะเพราะพี่ใจถึง
ลองเข้ามามองกันได้ไหม ลองเข้ามารักกันได้ไหม รักเธอ ฉันชอบเธอ ฉันก็รักเธอ ไม่มีวันไหนฉันไม่ชอบ